สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องกิจกรรม Zoom DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้ที่เราจะได้มาพบกันนะคะ ในเรื่องราวของ Zoom Idol ในเวลา 17 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เพื่อที่ทุกท่านนั้นจะได้นำเรื่องราวดีๆต่างๆ เหล่านี้ไปนำปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ประสบกับความสุขและก็ความสำเร็จค่ะ การละชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสนั้นนะคะ คือคำสอนที่พระพุทธองค์นั้นได้ทรงให้หลักในการดำเนินชีวิตอันปลอดภัยไว้อย่างสั้นๆค่ะ นั่นก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เป็นหลักที่ชาวพุทธในทุกยุคทุกสมัยนะคะ จะต้องเดินบนเส้นทางนี้ค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้น้อมนำมาเป็นหลักการนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะ ร่วมกับโอวาทธรรมของหลวงพ่อ จนสามารถนำไปใช้ในชีวิตให้ประสบกับความสุขและก็ความสำเร็จได้ค่ะ และต้องบอกว่าท่านนี้นะคะ เป็นแม่พิมพ์ของชาติด้วยนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะที่จะได้ร่วมกันพูดคุยนะคะ ขอต้อนรับค่ะแม่แอร์หรือว่าอาจารย์ปกิตาแก้วแดงนะคะหัวหน้าศูนย์พัฒนาศักยภาพเยาวสตรีแกนนำชาวพุทธบนพื้นที่สูงวัดวิเวกวนาราม จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ตอนนี้นะคะ อาจารย์อยู่บนรถเลยนะคะกำลังเดินทางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็สละเวลามาพูดคุยกับเราเนาะเราจะได้ นำเรื่องราวดีๆของอาจารย์นะที่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรในการนำเด็กๆให้เป็นเด็กเก่งและดี ต้องสอบถามอาจารย์ก่อนนะคะว่าอาจารย์ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการได้มารู้จักวัดพระธรรมกายค่ะ อาจารย์รู้จักวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า ก่อนที่จะรู้จักวัดธรรมกายก็อย่างที่ทราบกันว่ามันมีข่าวคราวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่บังเอิญว่าดิฉันเนี่ยได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดีก็คือพระอาจารย์กล้าธรรมหรือว่าพระอาจารย์ต้นนะคะ
ค่ะ
ท่านได้เข้ามา ช่วยอบรม แล้วก็ให้ธรรมะกับเด็กเรา แล้วก็ทำให้ตัวดิฉันเนี่ย
อืม
หมายถึงเปิดใจในเรื่องของทางวัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นก็พอดีเป็นประมาณพ.ศ. 2549 นะคะ
ค่ะ
เราก็เปิดเรียนชั้นระดับชั้นปวช เมื่อก่อนเนี่ยศูนย์ตรงนี้เป็นโรงเรียนผู้ใหญ่สตรีวัดวิเวกนะคะ เรามาเปลี่ยนเป็นศูนย์พัฒนาศักยภาพเยาวสตรีแกนนำชาวพุทธบนพื้นที่สูงเมื่อปี
อืม อืม
2549 ก็เป็นจังหวะที่ได้พบกับพระอาจารย์พอดีนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งความประทับใจจริงๆมันก็มีมา ระยะหนึ่งละนะคะ ก็คือประทับใจในเรื่องของ ทางกัลยาณมิตรที่ธุดงค์นะคะ ที่เขาเวลามีงานที่วัดศรีโสดาพวกเราก็จะไปช่วยงาน
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีพี่ๆกลุ่มเนี้ยนะคะ มาช่วยจัดรองเท้าทำให้ยืนเป็นระเบียบจัดนู่นจัดนี่ ครั้งแรกตัวฉันเองก็ยังมองก็ยังแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่พอปีต่อมาก็เห็นว่าเราน่าจะ
ค่ะ
เอาเด็กเราเข้าไปที่ ธุดงค์หรือว่าที่วัดใหญ่อะไรก็ได้ เพื่อที่จะให้เด็กได้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าแค่การจัดรองเท้าเนี่ย
อื ม
ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องสำหรับคนทั่วๆไปเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่เนาะ มันเป็น
ค่ะ
แต่พี่ๆเขาสามารถทำด้วยความเต็มใจ ก็แสดงว่าเขาต้องได้ฝึกมาแน่นอน
อืม อืม
ก็เนี่ยเป็นแนวคิดครั้งแรกเลยที่คิด แล้วพอดีเนี่ยนะคะ มันเป็นจังหวะเหมือนกันว่าไม่กี่วันต่อมาก็ได้รู้จักกับพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านก็ได้มาให้ธรรมะให้อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
ครั้งแรกประมาณ1เดือนที่ท่านมาให้ธรรมะโดยฉันเองเนี่ย ก็ยังมีทิฐิยังไม่ได้ลงไปพบปะพูดคุย
อืม
เพียงแต่แบบว่า
ค่ะ
ให้เด็ก เราอยากให้เด็กนะคะ คือให้เด็กได้ฝึกเด็ก
อืม
แต่ตัวเองก็ยัง
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยไปทีหลัง จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่า <laughs> ไม่ดีละ
เออ
เราเป็นเจ้าบ้านเราน่าจะลงไปกราบพระอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ก็เกือบเดือนลงไปกราบพระอาจารย์ ทีนี้พอได้ฟังพระอาจารย์ให้ธรรมะให้ข้อคิดต่างๆ และด้วยอัธยาศัยส่วนตัวของพระอาจารย์เป็นที่ รู้สึกว่าใครได้ใกล้ท่านก็อรรถเบิกบานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นะก็เลยประทับใจ ทีนี้หลังจากที่เรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบ
ค่ะ
ก็มาได้หลักธรรมนะคะ หลักธรรมที่พระอาจารย์นำมาให้ตลอดในช่วงนั้นนะคะ
อืม
ท่านจะมาให้ธรรมะ ท่านเสียสละเวลามาให้ธรรมะ
อืม
อาทิตย์ละ 2-3 วันนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็เริ่มที่จะรู้จักคำว่าบุญละ
อืม
จำได้ครั้งแรกที่ไปทอด ทอดกฐินหลวงพ่อเนี่ยค่ะ แล้ว หลวงพ่อธรรมะท่านยังได้ออกใน DMC ว่า ทำไมไม่ให้ได้ 10,000 ก็คือเรารวบรวมได้ 9,999 บาท
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ดิฉันปลื้มมากเพราะเด็กพวกเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะขาดแคลนพอสมควรนะคะแต่เขาพอได้อยู่พระอาจารย์มาให้ธรรมะแล้วก็ได้ฟังอะไรบ่อยๆมีความรู้สึกว่าการทำบุญก็คือการนะคะทำให้เราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ได้รู้จักการเสียสละรู้จักที่จะเหมือนการต่อบุญปรากฏว่าปีนั้นเป็นปีแรกจากที่เราเคย
อืม อืม
มีเวลาบอกบุญก็ประมาณ 200-300 เนี่ย
ค่ะ
เป็นก็ถือว่าเป็น 10,000 บาทนั่นแหละค่ะซึ่งก็เป็นความปลื้มปิติมาก
อืม อืมอืม
นะคะ หลวงพ่อยังได้เอาไปพูดในรู้สึกจะ DMC ด้วยอะค่ะ
อืมค่ะ
นะคะอันนั้นก็
ทีนี้ต้องถามอาจารย์ว่าในส่วนของคืออาจารย์ได้มีโอกาสไปฟังเด็กๆสิ่งที่พระอาจารย์สอนกับเด็กๆอะค่ะแล้วเด็กๆได้นำไปใช้เปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวเองในเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์ที่อาจารย์อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆแล้วเห็นนะคะ
ที่สำคัญก็คือเรื่องความสะอาดนั่นแหละค่ะหนึ่งความสะอาดนะคะแล้วก็ความกตัญญู
อืม อืม
เนี่ย หลักธรรมที่พระอาจารย์มาให้ความสะอาดความเป็นระเบียบความกตัญญูมันก็เป็นหลักธรรมที่เราได้ฟังมาง่ายๆ
ค่ะ
แต่มันเหมือนเส้นผมบางภูเขาเราไม่เคยที่จะคลิกตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพระอาจารย์มาพูดคุยแล้วมาให้ธรรมะท่านคือท่านทำด้วยใจแล้วก็แบบสบายสบายบางทีนะคะให้ธรรมะ
อื ม
2-3 ชั่วโมงเด็กไม่เบื่อนะคะยังมีความรู้สึกสนุกเบิกบานอะไรเงี้ย
อืม อืม
และทีนี้มันก็จะเหมือนตกผลึกไปทีละหน่อยละหน่อยนะคะในช่วงกลุ่มเด็กกลุ่มแรกนะที่ได้เรียนเนี่ยนะคะ3
ค่ะ
ปีอะค่ะ
ค่ะ
3 ปีที่พระอาจารย์จะดูแลแล้วก็มีเราอบรมนะคะอบรมที่ไหนก็ไปและกลุ่มนั้นก็โชคดีนะคะได้เจอคุณป้าใสด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ก็เป็นความโชคดีของเขา
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ มันก็ทำให้เกิดไอประเด็นที่ว่า ทำบุญนะคะแล้วก็ ช่วยงานพระพุทธศาสนาเนี่ยไอ้สิ่งที่สะท้อนคือผลบุญมันออกมาในรูปไหนก็คือในรูปของ
อืม
ทุนการศึกษาที่ทางหลวงพ่อทัตตะได้มอบให้อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืมๆ
กลุ่มนี้ 42 คนนะคะที่หลวงพ่อรับอุปถัมภ์ในเรื่องของทุนการศึกษาให้เรียนต่อระดับปริญญาตรี
ค่ะ โอ
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะเป็นรุ่นที่ดาดอยนะคะ
้ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นความปลาบปลื้มคือครั้งแรกโดยฉันเนี่ยก็เขียนทุนโดยพระอาจารย์กล้าทำท่านได้ให้คำแนะนำนะคะว่าเราน่าจะเขียนทุนอย่างนั้นนี้ก็เขียนไปประมาณ7 ครั้งถึงจะผ่าน
อืมคืออาจารย์ก็มีความพยายามมากคืออยากจะสนับสนุนให้เด็กๆได้มีการศึกษาที่สูงขึ้นจากปกติเพราะว่าปกติแล้วน้องๆบนยอดดอยเนี่ยคือก็เข้าใจว่าการเดินทางมาเรียนก็ลำบากทุนทรัพย์ก็ลำบากแต่อาจารย์มีหัวใจที่เป็นแม่พระมากๆเลยคืออยากให้เด็กๆได้มีโอกาสศึกษาในระดับสูงก็เลยตั้งใจในการที่จะอ่ะเป็นไงเป็นกันอยากที่จะให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยมีการศึกษาที่สูงขึ้นตรงนั้น7ครั้งแล้วสิ่งที่อาจารย์ได้
นะคะแล้วก็ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ได้คืออะไรคะเวลาเราทำโครงการ present ไปแล้วเนี่ยได้ทราบว่ามีโอกาสได้กราบหลวงพ่อทัตตะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะได้มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อทัตตะอยู่หลายหลายครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็ ไปเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาต่างๆของศูนย์ว่าเป็นยังไงมายังไงและเด็กอะไรเงี้ยค่ะท่านก็ได้มาท่านก็ได้รับทราบตลอดนะคะจนกระทั่ง
อืม
ท่านได้ ให้ความอุปถัมภ์มาค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถือว่า ตรงนั้นนะคะไม่ใช่เฉพาะค่าเล่าเรียนอย่างเดียวค่าเทอมเนี่ยนะคะรวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างและให้ค่าอาหารเด็กอีกวันละ80 บาทนะคะ
อืม อืม โอ้
แล้วก็ ทุกอย่างอุปกรณ์การเรียนอะไร
ดูแลหมดเลย
ทุกหมดทั้งขอโทษนะคะตั้งแต่ทั้งตัวเลยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไร
อืมดูแลเด็กๆหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะบุญเนี่ยทำให้ฉันมองเห็นว่าในการที่เราจะส่งเสริมให้เด็กบุญของเด็กแล้วก็ของเราช่วยกันเนี่ยมันก็ทำให้นะคะท่านได้มองเห็นตรงนี้ก็ให้โอกาสพวกเขานะคะ
ค่ะ
และกลุ่มนี้นะคะที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย เขาก็กลับมาช่วยงานพระพุทธศาสนา
โอ
มาช่วย้ที่ธุดงคสถานลานนาเป็นบุคลากรแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็น ตะวันบนดอยนะคะซึ่งก็ไปแตกหน่อให้สอนน้องๆกันต่อไปอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ตรงนี้เห็นที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่ามันมีคำพูดหนึ่งที่หลวงพ่อท่านเมตตาบอกอะไรไว้กับอาจารย์บ้างคะ
<laughs> ค่ะ คือ ในเรื่องเนี่ยค่ะที่ท่านให้ทุนการศึกษาเอาพูดถึงตรงนี้ก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย40กว่าคนเนี่ย หลวงพ่อก็ขอไม่ได้มากมายขอ3คน4คนไม่ได้หวังว่า5คนด้วยซ้ำไปขอได้จริงๆแล้วถ้าได้1คนก็ปลื้มใจแล้วว่างั้นนะคะ
โอ้
แต่ผลปรากฏว่าเด็กๆเนี่ย5คนนะคะที่ได้ช่วยงานพระพุทธศาสนามาจนทุกวันนี้
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นแกนนำที่สำคัญของตะวันบนดอยด้วย นะคะ
ค่ะ
คิดหน้าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างน้อง
ค่ะ
เอ็มนะคะน้องเอ็มนี่ก็หนึ่งในธิดาดอยค่ะที่
ค่ะ
ได้รับโอกาสตอนนี้นี่สามารถที่จะขับรถ ลงขึ้นดอยลงดอยได้อย่างสบายเลยซึ่งเมื่อก่อนตัวฉันก็ทำในลักษณะแบบนั้น
อืม อ
ตัวฉันเอืงนี่จะขับรถตระเวนตามดอยต่างๆเหมือนกัน
ม ค่ะ
แล้วก็มาเห็นน้องเอ็มนะคะซึ่งเกิดจากโครงการของหลวงพ่อเนี่ยก็เกิดความ
อืม
รู้สึกจะปลื้มตลอดเวลานะคะแล้วก็
อืม
อีกจำนวนหนึ่งนะคะอีกจำนวนหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาอยู่ในโครงการหรือเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแต่เขาก็อยู่เบื้องหลังเป็นเสบียงบุญ
ค่ะ
เวลามีกิจการงานของธุดงค์อย่างเมื่อก่อนก็จะมี อะไรนะลอยกระทงอะไรเงี้ยงานอะไรนะยี่เป็งอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งธุดงค์ธรรมชัยที่วัดพระธรรมกายทุกครั้ง
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้มาหมดค่ะ
โอ
เกือบจะทั้งหมดหอบลูกจูงหลานมาเลย
้ คือเรียกได้ว่าเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้มีความรักในพระพุทธศาสนาทีนี้ต้องถามกลับย้อนไปที่อาจารย์ค่ะว่า เด็กๆกลุ่มนี้อะค่ะมีกลับมา feedback พูดถึงความเมตตาของหลวงพ่อหรือของหมู่คณะยังไงบ้างคะ
เขาก็จะพูดเสมอนะคะว่าถ้าไม่มีโครงการตรงนี้ไม่มีหลวงพ่อเขาก็ไม่ได้มีวันนี้เขาก็คงจะเป็นเด็กบนดอยธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตแต่ละวันผ่านไปนะคะแล้วก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้พบแสงสว่างอย่างนี้นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนก็ปลาบปลื้มแล้วก็ยังรู้สึกนะคะถึงบุญคุณของหลวงพ่ออย่างมากมายนะเพราะนั้นถ้ามีกิจการงานใดๆก็แล้วแต่เขาไม่เคยที่จะละทิ้งและที่สำคัญก็ไปเป็นแกนนำในหมู่บ้านของตัวเองด้วย
อืม อืม
นะคะถึงแม้ว่าเราจะมาตรงนี้มาวัดใหญ่มาธุดงค์แต่ว่าวัดในหมู่บ้านใกล้บ้าน
ก็กลับไปดูแล
ก็ยัง ดูแลค่ะเพราะว่าช่วงที่เขาเรียน4 ปีนะคะ
ค่ะ
1 เดือนก็จะมาเรียน10 วันที่เหลือก็จะไปช่วยงานพระพุทธศาสนาบนดอย
ค่ะ อ
เอาฝึกเขาตรงนั้นเป็นเหมือนกับเป็น
ืม
อะไรนะคะเป็นไอ ผู้นำทางศาสนาปฏิบัติของหมู่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวนื้
อืม อ มี
<laughs> ผู้หญิง จะมีบทบาทเยอะกว่าผู้ชายนะคะพูดถึงก็ทั่วไป
โอ้ ค่ะ
ผู้ชายก็ค่อนข้างหายากแล้วเนี่ยเพราะนั้น
อืม
ทางโครงการที่เคยหวังไว้ก็คือลักษณะแบบนี้ค่ะว่าให้เป็น เป็นเหมือนกับ
ผู้นำในการที่จะไปนำพระพุทธศาสนาในหมู่บ้านให้เข้มแข็ง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่
ทีนี้ในฐานะที่อาจารย์เป็นแม่พิมพ์เลยเนี่ยนะคะแล้วก็มีโอกาสสนับสนุนให้เด็กๆได้รับทุนตรงนี้เนี่ยอาจารย์เองรู้สึกยังไงที่ได้เห็นเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการรวมไปถึงการเป็นคนดีของสังคมอะค่ะ
เนี่ยค่ะมันก็เป็น กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ตัวฉันเองเนี่ยนะคะก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่า ดิฉันจะขอปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ ไปจนกว่า ถึงที่สุดอะค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันค่อนข้างจะ หนักพอสมควรเพราะว่าโครงการของเราเนี่ยนะคะ เด็ก100 กว่าคนตัวฉันดูแลทั้งหมดนะคะเป็นเด็กหอก็เหมือนเด็กหอนะคะ100 กว่าคนคือตัวเองจะดูแลครบกระบวนการทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีครูผู้ช่วยไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่มีแต่พี่เลี้ยงที่เราช่วยกันเท่านั้นเอง
อืม
นะคะแล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันเหมือนเราต้อง สวนกระแสค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้รับการอบรมจิตใจจากพระอาจารย์นี่แหละค่ะจากธุดงค์คือ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะจากอาทิตย์ละ3 วันก็เหลือ2 วันบ้าง1 วันบ้างแต่แน่ๆคือ1 วัน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเสาร์อาทิตย์ กลุ่มนี้ค่ะจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปช่วยงานที่ธุดงค์ก็ก่อนที่จะทำงานก็พระอาจารย์ก็จะรวมนะคะรวมจิตรวมใจก่อนไปนั่งสมาธิแล้วก็ให้ธรรมะและให้เด็กเล่าธรรมะนะคะ
อืม อืม
มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำแล้วก็ ปลุกฝังแล้วก็ตกผลึกในตัวของเขาเอง จากการสังเกตนะคะเด็กกลุ่มนี้ เขาจะไป จบออกไปแล้วเนี่ย ส่วนมากแล้ว 90% นะคะที่ติดตามได้ก็คือมีอาชีพมีการงานที่ดีแล้วก็ยังเข้าวัดอย่างสม่ำเสมอเสาร์อาทิตย์นะคะอยู่ที่ไหนเขาก็จะมากันอยู่
ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่ฉันมองเห็นว่า
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นจุดเล็กๆนะคะแต่ว่าเราทำมาสม่ำเสมอ แล้วก็เรามองเห็นการเจริญเติบโตของเด็กแล้วก็มองเห็น จิตนะคะที่เขามอบให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
อืม
เพราะว่าตัวฉันเองนะคะก่อนที่จะรู้จักวัดพระธรรมกายก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนชาวพุทธทั่วๆไปนะคะทำบุญก็ทำบุญตามกาล
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ บาปบุญเราก็ได้ยินได้ฟังแต่ความหมายที่แท้จริงมันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่เก็ตอะไรเงี้ยนะคะแต่พอได้มาฟังต้องบอกว่า
อื ม
ท่านพระอาจารย์กล้าทำนี่แหละค่ะเป็นผู้ที่เปิดเลยนะคะเปิดสิ่งที่ดีๆให้กับพวกเรา
อืม
ไม่เฉพาะตัวเองนะคะเด็กๆก็เข้าใจความหมายของคำว่าบุญ เข้าใจของคำว่าบาปนะคะแล้วก็เข้าใจว่าในการดำรงชีวิตของเราเนี่ย
ค่ะ
เราจะทิ้งบุญไม่ได้เลยเนี่ยตรงนี้ค่ะที่ดิฉันประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาได้มาเห็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วได้เห็นมันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเห็นชัดเจนนะคะยกตัวอย่างได้เขาก็จะเกิดแรงบันดาลใจเอง
อืม ค่ะ แรงบันดาลใจ อืมที่อยากจะทำตาม
ค่ะ ในการที่ ใช่ค่ะเนี่ยคือประเด็นหลักอย่างช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมใช่ไหมคะแต่เด็กๆของเราเนี่ยจะไปอยู่ที่ธุดงค์ประมาณ20กว่าคนไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงเณรที่
อืม ค่ะ อืม อืม
บทใหม่นะคะทุกปีค่ะ
อืมอืม
ปิดเทอมก็อยู่ตรงนี้เยอะแล้วก็กลุ่มตรงนี้แหละค่ะที่เขาจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีถึงแม้ว่าโครงการของหลวงพ่อนะคะจะไม่มีแต่มีโครงการที่ว่าทางธุดงค์ก็ให้ทุนนะคะว่าถ้าใครเรียนจบแล้วเนี่ยจะเรียนระดับปริญญาตรีนะคะก็ไปอยู่ที่ธุดงค์ได้
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
นะเด็กกลุ่มนี้ก็ยังมีอีกประมาณเกือบ20คนมั้งคะ
ค่ะ
ที่กำลังเรียนกันเนี่ยค่ะ
อืมคือเรียนไปด้วยแล้วก็ไปช่วยงานพระพุทธศาสนาด้วย
ค่ะก็คือพักอยู่ที่ธุดงค์ไปเลยหลังจากจบปวชแล้วนะคะก็เข้าไปอยู่ธุดงค์
อ๋อ ค่ะ อืม
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นบุคลากรเนี่ยค่ะ
อืม
อย่างปีนี้ก็มีอย่างปีนี้อย่างที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็2คนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือพูดง่ายๆว่า
ก็จะต่อเนื่อง
อาจารย์แม่แอร์เนี่ยนะคะได้มีส่วนในการผลิตบุคลากรทางพุทธศาสนาคอยป้อนบุคลากรให้ได้มีโอกาสไปรู้จักเรื่องราวดีๆแล้วก็มีเส้นทางชีวิตที่ดีโอ้โหเป็นอะไรที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกปลื้มแทนอาจารย์แม่เลยนะคะทีนี้ต้องถามเลยว่าหลังจากที่อาจารย์ได้มีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายมีโอกาสพาเด็กๆมารู้จักวัดแล้วมีโอกาสพาให้เด็กๆไปในทิศทางที่ดีแล้วเนี่ยความรู้สึกตอนนี้ค่ะว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ให้อะไรกับรวมไปถึงอาจารย์แล้วก็เด็กๆบนดอยที่
ค่ะ
มีความห่างไกลแต่ใจเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเข้าใจในบุญมากขึ้น
ต้องบอกเลยนะคะว่าวัดพระธรรมกายเนี่ย ให้อะไรมากกว่าที่เราคิดมากเลย ที่สำคัญคือให้โอกาสนะคะให้โอกาสในการที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ ให้โอกาสยังไม่พอให้การศึกษานะคะให้วิถีชีวิตนะคะ ซึ่งทุกวันเนี่ย ถามว่าเด็กถ้ามันก็จะมีส่วนหนึ่งอย่างในโรงเรียนอาจจะมีประมาณ5คน10คนที่เขาอาจจะไม่เก็ตมีไม่ใช่ว่ามีนะคะแล้วก็จะโดยฉันเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมข้อมูลให้เด็กได้เห็นว่าลักษณะของคนที่เดินตามเส้นทางบุญกับ โดยไปโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันต่างกัน นะ
อืม
ซึ่ง จะทำให้เขาเห็นแล้วมองมันมีภาพให้เห็นมันก็ชี้ให้เห็นและสามารถที่จะติดตามได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นดิฉันถึงบอกว่าวัดพระธรรมกายให้อะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะ นะคะที่สำคัญในที่บอกนะคือให้โอกาสเด็กให้ชีวิตเขาแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเด็กกลุ่มเนี้ยนะคะที่เขาเก็ตในเรื่องพวกนี้เขากลับไป พ่อแม่อย่างที่สุดคือไปกราบพ่อแม่ซึ่งไม่เคยกราบมาก่อน
อืม อืม
เห็นไหมคะเราเป็นชาวพุทธก็จริงเห็นไหมคะแค่นี้เองแค่ว่ากลับไปแล้วก็ สวัสดีพ่อแม่กราบเท้าพ่อแม่ล้างเท้าให้พ่อให้แม่ซักเสื้อผ้าให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวัดจะอยู่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยเรามองผ่านไป
อืม
ที่จริงโดยฉันว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญจริงๆเหมือนที่คุณยายท่านได้บอกไว้ว่าความสะอาดความเป็นระเบียบ ถ้าเราฝึกตรงนี้นะคะมันจะเข้าไปอยู่ในจิตใจเขาและอย่างอื่นมันก็จะสอนง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนก็ตัวฉันก็มองไม่เห็นเป็นครูมานานพอสมควรนะคะแต่พอมาถึงตรงนี้
ค่ะ
ฉันมองว่านี่แหละคือสิ่งที่ทางวัดมอบให้แล้วก็ในการ ปฏิบัติอีกเหมือนกันในการปฏิบัติจะทำอะไรก็ทำให้จริงค่ะเอาแค่ง่ายเหมือนที่บอกค่ะว่า นำหลักธรรมง่ายๆ มันง่ายนะคะฟังมาตั้งแต่เด็กแต่ในการที่ปฏิบัติมันไม่รู้จะปฏิบัติยังไงละชั่ว
อืม อืม
ทำดีทำใจให้ผ่องใสแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เป็นเด็กละแต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่พอเรามาเข้าที่วัดเนี่ย
ค่ะ อืม
ทางหลวงพ่อจะมีคำสอนของหลวงพ่อคุณยายศึกษาดูมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะเปิดใจไหมและอย่างนั้นก็จะเอาคำแค่นี้ค่ะ
อืม
ไปสอนไปพูดไปคุยกับเด็กแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตรงกันได้ว่าละชั่วก็คือ ไม่ทำความชั่วเลย
ค่ะ
ทำดีก็คือทำดีทุกอย่างแม้กระทั่งเดินไปเก็บ เศษเพชรพลอยทิ้งในวัดเนี่ยก็เป็นความดีแล้วเนี่ยหรือแต่มองหาความดีของเพื่อน
อืม
หรือแม้กระทั่งอนุโมทนาบุญอะไรเงี้ยแล้วก็จะเน้นพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำใจให้ผ่องใสก็ตรงกับที่ทางหลวงพ่อบอกเลยว่าใน1ชั่วโมงขอแค่1นาทีใช่ไหมคะให้อยู่ในพระให้นึกถึงหลวงพ่อให้นึกถึงองค์พระอะไรซึ่งจริงๆแล้วลองทำดู
อืม
ใน1ชั่วโมงไม่ได้1นาทีอย่างน้อยก็5นาที10นาทีเป็นสิ่งที่ได้ ดิฉันว่าแค่หลักธรรมเนี่ยค่ะ3ข้อเนี่ย
อืม
ถ้าชาวพุทธเรานะคะ ลอง เขาเรียกว่าลองศึกษาแล้วไม่ต้องไปดูของแค่ดูธรรมะของหลวงพ่อเนี่ยเราก็จะเข้าใจได้อย่าง ถ่องแท้ระดับหนึ่งนะเหมือนตัวดิฉันเองนะคะก็ได้แค่หลักธรรมตรงนี้แล้วก็
อืม ขยายต่อ
เห็นไหมมันก็รอบๆความสะอาดความเป็นระเบียบ
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้ อะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนเลย เพียงแต่มันเหมือนเส้นผมบางภูเขาแล้วก็เหมือน
อื ม
เรามองข้ามไป แต่หลวงพ่อคุณยายท่านเอาตรงนี้มา
ค่ะ อืม
พอเราได้ตรงนี้อย่างอื่นเราก็สามารถที่จะ สอนกัน
ทำได้ อืม
แนะนำกันไปได้ค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
อันนี้คือที่ดิฉันไลฟ์ใช้อยู่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยเวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์เรื่องราวดีๆในการอบรมเยาวชนนะคะโดยเฉพาะเยาวชนสตรีบนดอยเนี่ยให้ได้มีโอกาสมาช่วยงานพระพุทธศาสนาเป็นแรงกำลังสำคัญในงานพระพุทธศาสนาวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าการเป็นแม่พิมพ์ที่ดีนะคะก็เป็นเหมือนเรือจ้างนะคะแต่การทำหน้าที่เรือจ้างลำนี้ของอาจารย์เนี่ยให้มากไปกว่าการไปถึงฝั่งฝันของเด็กๆแต่ว่าแม่พิมพ์ท่านนี้ค่ะส่งเด็กๆไปสู่เส้นทางสวรรค์และนิพพานกันเลยทีเดียวและนี่คืออาชีพของพระโพธิสัตว์ค่ะวันนี้นะคะลาคุณผู้ชมในซูมไปก่อนนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ